38 พระวิมาลาเถรี ภิกษุณีผู้เคยเล้าโลมพระโมคคัลลานะ ชาติสุดท้ายนางเกิดเป็นบุตรสาวของหญิงโสเพณีคนหนึ่งในกรุงเวสาลี มีชื่อว่าวิมาลา อรรถกถาว่าวิมาลา ครั้นเจริญวัยแล้วก็เลี้ยงชีพด้วยการเป็นโสเพณีตามอย่างมารดา วันหนึ่ง นางเห็นท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวบิณฑบาตในกรุงเวสาลี เกิดมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ จึงไปถึงที่อยู่ของพระเถระ เริ่มทำการเล้าโลมพระเถระ อาจารย์บางท่านกล่าวว่า นางถูกพวกเดียรถีส่งไป จึงได้ทำอย่างนั้น พระเถระคุกคามแล้วได้ให้โอวาทแก่นาง โดยการชี้แจงถึงอสุภกรรมฐานเป็นสำคัญ เมื่อพระเถระให้โอวาทอย่างนั้นแล้ว นางเกิดความสังเวชใจ เกิดหิริโอตัปปะ มีศรัทธาในพระศาสนา แสดงตนเป็นอุบาสิกา ต่อมาได้บวชในหมู่ภิกษุณี เพียรพยายามอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เพราะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเหตุ มีบารมีเต็มที่แล้ว ท่านพิจารณาข้อวัดปฏิบัติของตน แล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้มัวเมาในผิวพรรณ รูปสมบัติ ความสวยงาม บริวารสมบัติ และมีจิตกระด้าง ด้วยความเป็นสาวจึงดูหมิ่นหญิงอื่น ข้าพเจ้าประดับกายนี้ให้วิจิตรงดงาม สำหรับลวงผู้ชายโง่ๆ ได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของหญิงแพทย์สยา ดุจนายพรานคอยดักเนื้อฉะนั้น ข้าพเจ้าอวดเครื่องประดับต่างๆ และอวดอวัยวะที่ควรปกปิดให้ปรากฏ กระทำมายาหลายอย่างให้ชายเป็นอันมากยินดี วันนี้ข้าพเจ้านั้นมีศีรษะโล้น ห่มผ้าสังฆติ บวชเที่ยวบิณฑบาตแล้วมานั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ ได้ฌานอันไม่มีวิตก คือทุติยฌาน ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องเกาะเกี่ยว ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ได้ทั้งหมด ทำอาสวะทั้งปวงให้สิ้นไป มีความเย็นดับสนิทแล้ว คาถานั้นมีอธิบายว่า นางมีจิตกระด้าง เพราะมัวเมาลุ่มหลงอยู่ในรูปร่างกายของตนเป็นต้น ประมาทมานานวัน วันนี้เดี๋ยวนี้ประพฤติอยู่ในคำสอนของพระมหาโมคคัลลานะเถระ บวชแล้วบรรลุทุติยฌาน ทำฌานนั้นให้เป็นบาทเจริญวิปัสสนา บรรลุพระอรหัตผลแล้ว